สวัสดีครับ พบกับสองผู้ไทย History ยุค เก้าสิบ พบเขาแนะนำตัวครับ ผมบอนนท์ ผู้ไทย History ครับ อันนี้น้องชายผมครับบ่าวนุไทย History ครับ สองผู้ไทย History ต้องเว้าก่อน เอ็ดมาเพื่อพี่เหลือเป็นบอก
เลย history history ฮิตไปเลยนะ
History History
ไม่ไม่ไม่ history
อย่าว่า
history เนี่ยมันจะเยอะหยุ่นๆเลยนะแต่เนี่ยมัน
History
history
เออ
ว้าวไทยยุคเก้าศูนย์เออ
ยุคเก้า ว่าไทยยุคเก้าศูนย์แล้วก็คำว่า history มันแปลได้ได้หลายอย่างก็คือ อ่าความเก่าความหลัง เอ่อประวัติศาสตร์ต่างๆเนี่ยมันมันลึกล้ำโพด
ประวัติศาสตร์นี่มิเนี่ย
อืม
ไปทำไม
ไป
ถอนหึนแล้วมาตามันแจกแล้ว
มาตาม <laughs> คนละประวัติศาสตร์
เอาวลศาสตร์บอกโอ้โทลายโอ้โตโตโตลายครับผม
ประวัติศาสตร์เออ อันนี้ เรื่องเรื่องเล่าความเก่าความหลัง
นี่ก็โอ
ว่าพื้นความเก่าความหลังก็ขึ้นหัวโรงเรียนบอกพิกัดก่อนนี่โรงเรียนบ้านนองมะเกลือ
อืม
เออโรงเรียนบ้านนองมะเกลือ
เรียนบ้านหนองมะเกลือตำบลชนอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
ตำบลชนอำเภอเมืองจังหวัด
อืม
ถิ่นผู้ไทยโดยแท้โดยซึ่งผู้ไทยเฮามา ตะเลินยกเก่าอ่าย้อนมากอะคือ มาตะเลอถิ่นผู้ไทยเฮา
โยผู้ผ้าหน้ากระแดงไปไหนมาจากประเทศลาว
อ๋อแขวง
เออ แขวงขมวนบ่
คือสวรรณเขต
เออขมวนบ่ประมาณนั้นละอืม
มาที่มันขโมยอะไรขโมย
อืมเฮากัน
เออ
หลับมาประมาณ โอ้
เอารถกระกาย้
ยโอ ย
แขกรับเชิญรถกระกายมาเอาขออภัยเด้อรถกระกาย
เออ โอ้ย เออแม่ลีรถ
เออ
รถยามมันมีถ่ายก็มีกายนะเออยามเนื้อเขาถ่ายแล้วกายเอ้าเป็นสีสันแล้วมันทางเนาะไม่งั้นมันก็ไปอยู่กับสายไฟกันว่าไป
มีกาย เออ มันเสียงจุจุ เสียง เสียงจุจุจ้าจ้าก็ขออภัย
เออ
ขออภัยกันนะ จูจูจ้าจ้าเจิมเจิมจำจำก็ขออภัย
เออ ตับตับ ตับเออเราเราก็เยอะมาโหมือนี้ยำมือเดียวยำเดียว
โอ้ยเอา
โอ้
ว่าความความเก่าความหลังวีรกรรมเจ้าเป็นอะไร
เออเอาต่อ เอาโซนหลังห้องก่อนเมื่อกี้นี้
เออ
โซนหลังห้องเออ
ส่วนในหลังห้อง ส่วนในหลังห้องเอสแปลงพักพูดแปลงพักข้างหลังห้องอะไรโยผมก็เอสคือกัน ตอนแปลงพักโยศูนย์กันแล้วมันจะมือยิงเขามักขี้ฟอง มันมีลายนี้นะ เรื่องฟ้องเก่าของเรานี่แหละจังเยอะ คนได้ติดตามเบิ่งบ่เอ้ย เฮาสิคุยจากันแล้วเอาเรื่องเล่าความเก่าความหลังมาคุยแล้วซีเซินซิดเก่านั่นนะ มีซิดเก่าซิดเหลือมาเลยเออที่มามา
เออ ไอแขกรับเชิญ
แขกรับเชิญมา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 จากัน
ไม่แขกรับเชิญมา วิธีกรรมนี้นะเชิญมาเชิญคนนี้คนนี้มาอันนี้ไม่ได้บุรีนะแต่
อืม มีเลย
อ่าเรื่องเฮฮานะ
เออเรื่องเงี้ยที่
เอาไว้เฮฮาได้
ที่แบบว่า เออความทรงจำ
อืมความทรงจำ
เออมันมีเลย
history เฮ้ยมีไหม history ได้
ฮิสตอรี่เออมีมันมีมันคิสตอรี่
เออถ้าเป็น history ยุดยุดนะนะอันนี้อันนี้มันไม่ได้ยุด
คิสตอรี่โอ้ยยุยเออ ยาโหลดเขาว่าคิสตอรี่ ผมกับข้าอย่าว่าแต่อันโคบาดปีข้าผมกับข้าคืออะไร
เออ กระค่าเนี่ย
กันกับข้า
อันภาษาที่เว้าเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นสิไปหูน้ำเฮาผู้ไทยเอาผู้ไทยไปเรือนี่ผู้ไทย
อันนี้ผู้ไทยพี่เหลือกระตากบอกเขาเอา
อ่าผู้ไทยผู้ไทยผู้ไทย
ผู้ไทยกระตาก ดื้อพี่เหลือ
กะ กะกะตาอะไร
กระตา
เออกะตากะตากเนี่ยมันคือสระอากแต่อันนี้กะตา
ได้กระตา
กะตากว่าพิษเออกะตาก
อืม
ตอเต่าสระอาโกไก่
ก็ไก่ผู้ไทยกระตาก
กะตากว่าพิษกะตากตาก
มาแต่มามา
ตากแดดตากเรือบ้านเฮา
มาแต่เลิกประวัติความผู้ไทยของเรา
โยเฮาก็เอาขาวๆเฮาเอาขาวๆก่อน
มีความรู้บ่ ผมขอได้คร่าวๆเนาะขออนุญาตเว้าเว้าคร่าวๆเว้าแบบนิดหน่อย แบบ
มาแต่แขวงขมูลอันผู้ผ้าหน้ากระแดงเอาเออผู้ผ้าหน้ากระแดง
ผู้ว่านะ แคว้นคำม่วนก็อยู่ทางประเทศลาว
อืม อืม
เนาะมาหามาอยู่ทีนี้เรื่องเรื่องเล่านี้คือมาจากคนเก่าคนเฒ่าแต่แก่คน
อืมตาม อาจที่ทึกไม่ทึกก็ขออภัย
ต่อไปครับ
ผู้นักปราชญ์นักนักไอ้
นักปราชญ์
นักปะนักปราชญ์เนื้อนักไปเลยนะ
ครูบาอาจารย์ คนละนักปราชญ์
เออ
นักปราชญ์อาจารย์
คนละปราชญ์เออนักปราชญ์อาจารย์เออแต่อันนี้พวกผมก็ได้อัน
ต้องขอขอประทานอภัย ที่มีข้อมูลครับมีข้อมูลได้สำนี้
รับรับรับข้อมูลมาเออ
อ่า ข้อมูลก็คือว่ามาจากแขวงขมวดเนาะมาอยู่ สกลนครสกลนครนี่อาจที่เป็นสกลทวาปีในชื่อของเดิมของสกลนครเฮา อยู่ตรงดงบากดงบากคือพี่เหลือทีเนี้ยที่อพยพมาจากประเทศลาวมาอยู่ตรงดงบากดงบากตอนนี้ก็คือ
สารกลาง
ศูนย์ศาลากลางจังหวัดสกลนคร
เออ
คือมาอยู่ในนั้นน่านเฮิงบาเลอร์มีหูจัก ซึ่งข้อมูลก็มีได้บันทึกไว้ว่าอยู่เฮิงบาเลอร์
แล้วอพยพมา แถวพลยคำเออห้องหิควายหรือพลยคำ
ห้องขี้ควาย ตอนนี้เออหรือพ้นยังค่ำปัจจุบันนี่แหละห้องชายก็อยู่ระหว่างบ้านต้นหอม กับพ้นยังค่ำประมาณนี้
ไอ้ไหน ผู้ไทยกระตาก ตามที่ผมไปสัมผัสเบิ่งนะ
อืม
เพิ่นสิอยู่แถวโนนหอมไผ่ล้อมห้วยปะไง
ตรงเมื่อนอนไปล้อมอ่า
อ่าบ้านหนองโบไปมื้อนี้แต่บ้านหนองมังเกินเป็นบ้านเยอะเยอะเป็นบ้านเดียวเอาไว้ไงที่ที่ที่รักษาว้าวผู้ไทยมองมองหรือวอสมองมอง
เออ ที่ที่ผู้ไทย อ่า เพราะ
ไปเลยว่ามองมอง วอสมอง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 อะไรไปเลย
ร้อนร้อนบ่
วอสร้อนร้อน
เออร้อนร้อนกับขี้ร้อนกับคือ
วอสกิโลนี่เพียวเพียวโอ้
เพียวเพียว
จะแปลเอง
แปลงยะแปลงยะ
มุกแป๊กเองแค่นี้
เออแปลงเองยะ
เอายังมีแล้วนี่
เออ
ห้ามฝั่งมาเขาว่าบักกุแค่เป็นผู้ไทย
ผู้ไทยแต่
ทำให้กับผู้ไทยแต่ตอนนี้มันก็จะเปลี่ยนภาษาไป
ผู้ไทยแต่ เป็นเป็นเป็นภาษาวัฒนธรรม
เออจะเป็นย่อจะเป็นไปเลยแต่น้องมังกือก็ไม่น้องมังกือนี่ยังเอ่อยังหลักษาไว้คือเก่า
อืม
ทำเนี่ยครับผู้ไทยห้ามฝั่งบ้านเฮาฮะ ดังนั้นไผ่ล้อมน้นหอม
ก็เป็นอันเดียวกัน
โอ้ยปัญญานี่เว้าว่านะเมื่อแต่แต่ผู้ไทยบ้านเฮานี่ห้ามฝั่งมา
แต่ ซัม
อ้อมได้ปะนี่
อ่า
อ้อมดงส้นบ้านแม่บ้านเลยเขาเว้าย้อมมัดอันนี้บ้านเราเอาผู้ไทยไปเตะบอลเลยยักเขาตีได้ปะเนี่ยเออยักเขาตีเลยจะเว้ากันเลยปะนี่ตัวตัวตัวมาตัวมาแต่บ้านไหนเนี่ยตัวที่ตอบกันเลย
ว่าผู้ใดไป ว่าไปว่าเรื่องอะไร หูจักโลดหรอว่าผู้ไทย
เออเอาตัวตอบกันเลยเอากระทำตัว อันนั้นตัวตัวตัวอยู่บ้านไหน
มีว่า กับบ้านใดน้ำเขาเนี่ยผมอยู่หนองมะเกลือว่าไปมีกะว่าหนองมะเกลือ
หมอ เป็นเรื่องเขาเว้ากันนั้น ยักเขาตีได้ไปเว้าอันผู้ไทย มันได้
มัน
มันได้อันมันได้บ้านเดียวฟังพี่เออ
จะแปลกหมู่บ้านในบ้านเดียวเออ
คู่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 บ้านอันอื่นคู่บ้านเขากล่องที่ทำอันรัฐบาลเลออันนี้
เออ
รัฐบาลเลออันนี้ฮะเออ
เขาเขาจะเว้าเยอะภาษาไทยเฮาล่ะเนี่ย
เออเขาจะว่า อืม
ลูกหลานกับพุ่มเจออยู่รุ่นต่อต่อมานี้ ว้าวผู้ไทย
อืม
มีมีเพื่อเทียบ เปลี่ยนร้ายภาษาผู้ไทยเฮา มันก็ ให้เราอนุรักษ์ไว้เนาะ
เอาว้าวว้าวหอดเข้ามานี้นะส่งกันผู้ไทย
ต้อง History
History
อ่า
ว้าวเรื่องเล่ายุคเก้าศูนย์
ยุคเก้าศูนย์
ยุคเก้าศูนย์ตอนตอนปลาย
มีเอ่อตอนปลาย
มีมีตอนปลายตอนต้น
เพราะว่า
แล้วเขาจะพาไปเบิ่งอาคารเรียนเอาวกมาอาคารเรียนอาคารหนึ่งอาคารไหม
อาคารเรียน อาคารเล่น เออ อาคารไม้
เออวะมองเขาโดดวังเออ
ความทรงจำต่างๆเนาะ
อืม
ก๊กมะม่วงพะโล่ง
เออเราเราจะเป็นว่าเราคือมีเขากินสามก๊กนะ
เออ
เราเอาไว้ไปเลยเราเอาไว้ดองขายมาเพื่อเอาไว้เฮ้อเพื่อนะ
พะโล่งเอาพะโล่งคนก่อนนะอันอันน้าสำลิดนะ
เออ สำลิดอันอาหารมันตีเออคุณลุง
น้าสำลิด น้าเน่ง
สิสิสิไปหาเล่าอยู่
เน่งน้าเน่ง
อันนี้ก็จะไปหาเล่าใน เอฟ ซี ได้
เออ เอฟ ซีเล่าเนาะ
เออมามาจุดบรรทัดเสียเล่านะ
ประวัติ ประวัติการเล่าหลายคนอาจจะได้ยินนะผ่านสงครามเวียดนามมาได้อาทิตย์เป็นตะปูดแต่โหเล่านี่ คือกระสุนปืน <laughs> จักแมนมีแมนเดี๋ยวจะต้องไปทาพี่อยู่เธอหนึ่ง
เออแต่ของใจมาโมงสามก๊กนี่ ไปเยี่ยมยังยองกันไม่ได้ไง
นี่ละ นี่ละคือหนึ่งละไปพบเพาะกับ
ไปอัน ไปเยี่ยมยองไม่ได้ไงเยี่ยมยองปุ๊บมึงไงมันเลิกกันแน่เลยแน่แรก
บุคลากรทาง เรื่องเรื่องที่สอง
อันนี้โซนนี่จะไปเบิ่งกัน
ประเพณีบ่
เออพี่นี่อยู่เด้อมีอัน
การ
สุนทรภู่แล้วก็อันลักศิลาที่จะลุงเล่นเนาะมันมีอะไรตรงนี้
เออเออเออคนที่
เออ
อาจจะจบไปแล้วเนาะที่เก่าเนาะอาจจะมีเห็น
เออแล้วก็สนามฟุตบอล
อ่า
เพราะ ว่าวีรกรรมในสนามฟุตบอล
ความเก่าความหลังเออ
สนาม